สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอลเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนัดล่าสุดที่ทีมชาติไทยของเราลงสนามครับ คลิปนี้มากันที่ผู้เล่นคู่แข่งของทีมชาติไทยของเรากันบ้าง ก็คือทีมชาติโปแลนด์มากันที่สมาเซกเลยครับ หลังจากจบเกม เอฟ ไอ วี บี ก็ได้มีการเรียกเธอมาสัมภาษณ์ด้วยครับ แล้วก็มีเรื่องราวขณะเกมการแข่งขันที่เธอนั้นได้พูดถึงทีมชาติไทยของเราด้วยบรรยากาศต่างๆ ของทีมชาติไทยของเราในวันนี้ โดยทางพิธีกรก็ได้ถามครับประมาณว่านัดถัดไปจะต้องเจอกับจีนเจ้าภาพ มีการเตรียมความพร้อม มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ซึ่งสมาเซกเธอก็ได้มีการพูดแบบฮาๆด้วยความอารมณ์ดีเลยครับ ประมาณว่าวันนี้แหละแมตช์นี้แหละที่รู้สึกว่าเหมือนได้ feel แข่งกับเจ้าบ้านนั่นเองครับ นี่ก็เป็นการพูดถึงบรรยากาศการเชียร์ของกองเชียร์ในสนาม ที่มีการเชียร์ทีมชาติไทยของเราดังจริงๆครับ อย่างที่เราดูจากการถ่ายทอดสดเลย แล้วแน่นอนนะครับว่าในสนามบรรยากาศก็คงจะแฟนๆ มีการเข้าไปเชียร์สาวไทยของเรา แล้วก็ส่งเสียงเชียร์สาวไทยของเรากันดังจริงๆครับ น่ารักมากๆเลย นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของสมาเซกครับที่ได้มีการพูดถึงบรรยากาศของทีมชาติไทยของเราแบบฮาๆขำๆว่าในนัดวันนี้ที่เธอเล่นกับทีมชาติไทยของเราได้ feel เหมือนกับแข่งกับเจ้าภาพ นี่ก็เป็นความน่ารักของสมาเซกครับ แน่นอนนะครับว่าผู้เล่นของโปแลนด์ก็มีมิตรภาพน้ำใจนักกีฬาและก็น่ารักมากๆกับทีมชาติไทยของเราอยู่แล้ว อีกไม่กี่วันแล้วครับที่ทีมชาติโปแลนด์จะได้เดินทางมาเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยของเราเชื่อว่าพวกเขาจะประทับใจครับ